ผู้แทนจุฬาราชมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดอาคาร ห้าสิบ ปี โรงเรียนท่าอิฐศึกษา ตำบลท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ณ โรงเรียนท่าอิฐศึกษา ตำบลท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ในวันนี้เวลา เก้านาฬิกา นายประสาน ศรีเจริญ ผู้แทนจุฬาราชมนตรี และรองประธานผู้ทรงคุณวุฒิสำนักจุฬาราชมนตรี เป็นประธานในพิธีเปิดอาคาร ห้าสิบ ปี โรงเรียนท่าอิฐศึกษา ตำบลท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยนายปรีดาเชื้อผู้ดีที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรี และนายกอบต.ท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี นายสุธีรัตน์ มนัสวกุล ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนนทบุรี นายยุทธศักดิ์อ่อนน้อม อิหม่ามประจำมัสยิดท่าอิฐ นายวีรพันธ์ นาทอง ประธานมูลนิธิท่าอิฐศึกษา นายอิมรอน เสมสายัน ผู้อำนวยการโรงเรียนท่าอิฐศึกษาและนักเรียน รวมทั้งเครือข่ายผู้ปกครองโรงเรียนท่าอิฐศึกษา โรงเรียนท่าอิฐศึกษาถือกำเนิดมาด้วยความศรัทธาและเมตตาจิตร่วมกันของบรรดามุสลิมทั้งหลายเพื่อเป็นสมบัติส่วนกลางของเยาวชนมุสลิม ในอันที่จะแสวงหาความรู้ทางศาสนาอิสลาม โรงเรียนท่าอิฐศึกษาแห่งนี้อยู่ในความอุปถัมภ์ของมูลนิธิท่าอิฐศึกษา ซึ่งได้เปิดทำการเรียนตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม จนถึงปัจจุบันมากกว่า ห้าสิบ ปีค่ะ จากอดีตจนถึงปัจจุบัน รากฐานการดำเนินงานของโรงเรียนท่าอิฐศึกษา มีวัตถุประสงค์สำคัญ เพื่อส่งเสริมการศึกษา ส่งเสริมศีลธรรม บำรุงศาสนาอิสลาม บำเพ็ญกุศลสาธารณะทั่วไปค่ะ ปัจจุบันโรงเรียนท่าอิฐศึกษาใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลักสูตรอิสลามศึกษา พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก และหลักสูตรศาสนาสายปอเนาะ สำหรับนักเรียนที่พ้นเกณฑ์การศึกษาภาคบังคับแล้ว ตั้งแต่ระดับเอียดาดี จนถึงระดับซานาวี ในด้านอาคารสถานที่ปัจจุบัน โรงเรียนท่าอิฐศึกษายังดำเนินการก่อสร้างอาคารเพื่อรองรับนักเรียนที่เพิ่มมากขึ้นทุกๆปีค่ะ การก่อสร้างอาคาร ห้าสิบ ปี ท่าอิฐศึกษาหลังนี้ออกแบบโดย ดอกเตอร์โอราน สุวรรณดี เป็นอาคารเรียนศาสนาประกอบด้วย ที่ทำการมูลนิธิท่าอิฐศึกษา สมาคมนักเรียนเก่าท่าอิฐศึกษา ห้องประชุมใหญ่ ห้องคอมพิวเตอร์เพื่อเรียนรู้และสืบค้น ฝ่ายทะเบียนวัดผล และห้องบริหารค่ะ งบประมาณในการก่อสร้างได้รับการบริจาคเหล็กเส้นที่ใช้เป็นโครงสร้างของอาคารทั้งหมดจากนายประดิษฐ์ นิมา และจากการบริจาคของพี่น้องมุสลิมทั้งในตำบลท่าอิฐและทั่วประเทศไทย อีกส่วนหนึ่งของงบประมาณในการก่อสร้างโรงเรียนได้รับการอนุเคราะห์จากผู้อุปการะให้ยืมเงินมาทำการก่อสร้างจนแล้วเสร็จจากปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใช้งบประมาณในการก่อสร้างพร้อมครุภัณฑ์ต่างๆทั้งสิ้นประมาณ หกสิบ ล้านบาทค่ะ News24 สถานีประชาชน สุกัญวลีสุวรรณ รายงาน